สวัสดีครับวันนี้นะครับมาพบกับแอดมินมังกรอีกแล้วนะครับตอนนี้เราอยู่สาขาสุขเกษมนะครับวันนี้จะพามาชมรถคอกนะครับคันนี้รถสภาพใหม่มากนะครับลูกค้าเป็นรถปี สองพันยี่สิบสอง นะครับขับไป สี่หมื่น กว่าโลเท่านั้นเองนะครับลูกค้าคันนี้มาในโทนสีขาวมุกนะครับ มาในโทนสีขาวมุกนะครับส่วนกระจังหน้าจะเป็นสีดำนะครับตัดกับสีขาวทำให้ตัวรถ ของคันนี้นะครับดูดุมากยิ่งขึ้นนะครับส่วนโลโก้นะครับโลโก้โตโยต้าเป็นโครเมียมมาให้นะครับ แล้วก็ไฟหน้านะครับไฟหน้ายังเป็นแบบหลอดไส้ฮาโลเจนอยู่นะครับแล้วก็จะมีไฟเลี้ยวมาให้ภายในตัวโคมด้วยนะครับลูกค้าคันนี้แล้วก็ส่วนล้อหน้านะครับคันนี้เปลี่ยนเป็น ล้อแม็กมาให้นะครับเป็นล้อแม็กห้าก้านขอบสิบแปดนะครับตรงหัวน็อตนะครับตรงหัวน็อตก็จะเป็นสีแดงมาให้นะครับลูกค้าคันนี้สวยมากเลยนะครับถัดมาอีกด้านบนนะครับด้านบนจะเป็นไฟเลี้ยวตามมดมาให้นะครับแล้วก็มาพร้อมกับ สัญลักษณ์ Hilux นั่นเองนะครับตัว กระจกมองข้างนะครับกระจกมองข้างจะเป็นสีดำนะครับตัดกับสีตัวรถนะครับแล้วก็ตัวเปิดประตูก็เป็นสีดำเช่นเดียวกันนะครับเปิดใช้งานได้ปกตินะครับลูกค้ารถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุมาเลยนะครับ อ่ามาดูตรงนี้นะครับเม็ดอาร์ค นี่ นี่นะครับเม็ดอาร์คนะครับยังอยู่ทุกจุดนะครับ สภาพใหม่มากนะครับลูกค้าสำหรับคันนี้เป็นรถปี สองพันยี่สิบสอง แท้นะครับ คันนี้นะครับเปลี่ยนเป็นเพลาลอยมาให้เรียบร้อยนะครับลูกค้าแล้วก็จะมีตัวซุ้มล้อนะครับที่ติดเพิ่มมาให้ด้วยนะครับคันนี้เป็นตัว Z Edition นะครับปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ มาดูต่อกันที่ด้านท้ายนะครับไฟ โคมไฟท้ายนะครับจะมีไฟเลี้ยว ไฟเบรกไฟถอยมาให้ภายในตัวโคมเลยนะครับแล้วมีกันชนท้ายมาให้ด้วยนะครับของเดิมจากโรงงานเลยนะครับ ด้านขวามือนะครับตรงกระบะนะครับจะเขียนคำว่า Hilux นะครับแล้วก็ ด้านล่างจะมีคำว่า Revo มาให้นั่นเองนะครับ ตัวตรงกลางของกระบะนะครับจะมีไฟเบรกดวงที่สามมาให้ด้วยนะครับแล้วก็ตัวข้อของเรานะครับจะมี ตัวปิดด้านท้ายมาให้เรียบร้อยนะครับลูกค้าเนี่ย จะอยู่ ตรงกระบะนี่นะครับมีมาให้สี่อันนะครับสำหรับตัวปิดท้ายคอกนะครับ ตัวคอกนะครับยึดกับตัวรถได้แน่นหนามากนะครับลูกค้า อ่ะ อ่ะ ก็จะประมาณนี้นะครับตัวเหล็กนะครับ ไม่มีรอยบุบนะครับสำหรับตัวเหล็กของคันนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาชมภายในกันนะครับว่าจะใหม่แค่ไหนนะครับ อ่ามาดูนะครับ ตรง ตรงประตูด้านข้างนะครับ ตรงประตูด้านข้างจะมีที่ลดกระจกมาให้ทั้งสองฝั่งเลยนะครับฝั่งคนขับจะเป็นแบบออโต้นะครับลูกค้า แล้วก็จะมี ที่ปรับกระจกมองข้างนะครับแยกซ้ายขวามาให้ปรับได้สี่ทิศทางนะครับที่พักเขียนจะหุ้มด้วยผ้ามาให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ด้านล่างจะมีช่องเก็บ พวกเอกสารปากกานะครับแล้วก็จะมีช่องวางแก้วน้ำขวดน้ำนะครับถัดมาอีกจะเป็นลำโพงมาให้นะครับเข้าไปดูด้านในนะครับคันนี้ ตัวพวงมาลัยนะครับเป็นพวงมาลัยธรรมดามาให้นะครับยังไม่ใช่มัลติฟังก์ชันนะครับตรงกลางก็จะเป็นโลโก้ของ Toyota นะครับด้านหลังพวงมาลัยนะครับด้านขวามือก็จะเป็นไฟเลี้ยวนะครับ เปิดไฟปิดไฟนะครับ เปิดใช้งานได้ปกตินะครับลูกค้าตัวไฟเลี้ยวนะครับด้านซ้ายมือก็จะเป็นที่ปัดน้ำฝนมาให้นะครับ ใช้งานได้ปกติเช่นเดียวกันนะครับตรงหน้าปัดนะครับ ด้านซ้ายมือตรงนี้นะครับจะเป็นรอบเครื่องนะครับแล้วก็ด้านล่างจะเป็นอุณหภูมิของตัวเครื่องยนต์นะครับตรงกลางก็จะมี สัญลักษณ์สถานะของตัวรถนะครับแล้วก็จะมีเลขไมล์มาให้นะครับคันนี้อย่างที่บอกไปนะครับขับไปเพียง สี่หมื่นหกพัน กิโลเท่านั้นเองนะครับเป็นรถปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ถือว่าขับน้อยมากๆนะครับสำหรับรถกระบะคอกนะครับด้านขวามือนะครับจะเป็น ความเร็วของตัวรถนะครับแล้วก็ปริมาณของน้ำมันนะครับ แล้วก็คันนี้นะครับเป็นเบาะหนังมาให้เรียบร้อยนะครับลูกค้าเป็นเบาะหนังมาให้นะครับทั้ง ด้านคนขับแล้วก็ข้างคนขับนะครับเป็นเบาะหนังมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ด้านหลังนะครับ ด้านหลังจะมีอุปกรณ์แม่แรงมาให้นะครับอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ฝั่งนู้นจะเป็นอุปกรณ์เปลี่ยนยางนะครับมาให้นะครับ ด้านในนะครับสภาพใหม่มากนะครับน้องๆมือหนึ่งเลยนะครับไม่มีรอยขีดข่วนใดๆทั้งสิ้นนะครับลูกค้า คอนโซลตรงกลางนะครับจะมีช่องแอร์มาให้นะครับสอง ข้างนะครับแยกซ้ายขวาให้เรียบร้อยนะครับตรงกลางก็จะมีปุ่มไฟฉุกเฉินนะครับแล้วก็จะมีนาฬิกาบอกเวลานะครับตัวแอร์นะครับสามารถ ปิดก็ได้นะครับลูกค้าตัวแอร์ ถ้าเราปิดฝั่งหนึ่งนะครับอีกฝั่งหนึ่งนะครับแอร์ก็จะแรงขึ้นนะครับลูกค้า มาดูกันที่หน้าจอคันนี้นะครับคันนี้เป็นหน้าจอทัชสกรีนมาให้เรียบร้อยนะครับลูกค้า สามารถเชื่อมต่อบลูทูธ เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี ได้นะครับจะมีพอร์ตเสียบมาให้นะครับแล้วก็ฟังวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้ปกตินะครับลูกค้า อ่ะตัวเครื่องเสียงนะครับก็ยัง ใช้ได้ปกตินะครับลูกค้าตัวเครื่องเสียงของเรานะครับ ถัดมาอีกจะเป็นระบบแอร์นะครับ ระบบแอร์ปรับความแรงของพัดลมได้สี่ระดับนะครับ แล้วก็สามารถปรับทิศทางของแอร์ได้ตามนี้เลยนะครับ แล้วก็ด้านขวามือจะเป็นอุณหภูมิของตัวแอร์นั่นเองนะครับ ด้านล่างนะครับจะมีช่องเสียบไฟมาให้หนึ่งช่องนะครับ แล้วก็จะมีช่องวางของเล็กๆมาให้ตรงนี้นะครับ สามารถวางกระเป๋าเงินมือถือได้นะครับ ลูกค้าและตรงนี้นะครับจะเป็นน้ำหอมมาให้นะครับแถมมาให้กับตัวรถนะครับ ลูกค้ามาดูกันที่เกียร์นะครับ ตัวหัวเกียร์นะครับจะหุ้มด้วย เป็นพลาสติกอ่อนนะครับ ลูกค้า อ่ะแล้วก็คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดาหกสปีดนะครับ ลูกค้า เวลาเข้าเกียร์ถอยนะครับ มันจะมีเสียงเตือนนะครับ นะนี่คือเข้าเกียร์ถอยแล้วนะครับ จะมีเสียงเตือนหนึ่งครั้งนะครับ ลูกค้า แล้วก็ตัวเบรกมือนะครับ ยังใช้งานได้ปกติดีนะครับล็อกล้อดีอยู่เหมือนเดิมนะครับ สัญลักษณ์ก็ยังขึ้นเหมือนเดิมนะครับ ลูกค้า เดี๋ยวเรานะครับจะพาไปดูห้องเครื่องนะครับ ว่าจะสภาพใหม่แค่ไหนนะครับ ตัว ห้องโดยสารนะครับ ใหม่มากนะครับ เดี๋ยวห้องเครื่องนะครับ จะใหม่แค่ไหนไปดูกันนะครับ เข้ามาดูกันที่ห้องเครื่องกันนะครับ ห้องเครื่องก็ใหม่เช่นเดียวกันนะครับ ลูกค้ามีระบบเบรก เอ บี เอส มาให้ทั้งสี่ล้อนะครับ มาร์กจากโรงงานนะครับ หัวน็อตไม่เคยขยับนะครับ อุปกรณ์ไม่เคยถอดทุกชิ้นเลยนะครับ ลูกค้า คานเดิมนะครับ คานเดิม ตัวที่เติมน้ำปัดน้ำฝนนะครับ จะอยู่ด้านขวามือของตัวเครื่องยนต์นะครับ ตัวฝากระโปรงนะครับเม็ดอาร์คนะครับ ยังอยู่ชัดทุกจุดนะครับ ลูกค้า นะ ถือว่าสภาพดีมากนะครับสำหรับรถคันนี้นะครับ โอเค หากลูกค้าท่านใดสนใจนะครับรถกระบะคอกนะครับ เอาไว้วิ่งใช้งานนะครับ วิ่งขน ของนะครับแอดมินแนะนำคันนี้เลยนะครับรถปีใหม่นะครับไมล์น้อยนะครับ แอดมินแนะนำคันนี้เลยนะครับ Toyota Hilux Revo Z Edition นะครับเป็น Single Cab นะครับลูกค้า หากลูกค้าท่านใดสนใจสามารถเข้ามาดูตัวรถได้ที่ประเสริฐผลรุ่งเรืองสกลนครสาขา สุขเกษมได้เลยนะครับ มี ทีมเซลล์นะครับ ประจำอยู่ที่นี่ด้วยนะครับ ลูกค้า นะ รถสวยรถดีคุ้มค่าคุ้มราคานะครับ ไมล์แท้ทุกคันไม่มีกรนะครับ ต้องมาที่ประเสริฐผลรุ่งเรืองสกลนครได้เลยนะครับสำหรับวันนี้แอดมินมังกรขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ